วันนี้มาในหัวข้อว่า เอฟ ซี เคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม
อ่า
อ่าปัญหาแบบนี้คือปัญหายังไง เอฟ ซี
นั่นน่ะสิ
นะ นะครับผมนะปัญหาเกี่ยวกับรถมือสองเชื่อว่า เอฟ ซี หลายท่านนะเจอมากับตัวค่อนข้างเยอะนะหนึ่งเลยไม่ว่าจะซื้อรถแล้วไม่ได้เล่ม
อืม
เคยเจอไหมซื้อรถไปไม่ว่าจะเงินสดเงินผ่อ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 นไปแล้วผ่อนใกล้จะหมดนะ
อืม
ไม่ได้เล่มเล่มไม่มีเล่มอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับนะสืบสาวความไปความมารถคันนี้ไม่รู้เล่มอยู่ไหนนะหาแหล่งที่มาเล่มไม่ได้หรือผ่อนใกล้จะหมดนะเสียเงินไปตั้งเยอะนะผ่อนมาสี่ห้าปีหกเจ็ดปีไม่ได้เล่มเลยเล่มอยู่ไหนถึงสำคัญว่าซื้อรถซื้อที่ไหนก็ได้แต่คุณต้องมีเล่มตัวจริงให้ดูนะ
โอ้โห อ่า
ทุกคันรถจอดอยู่ในโชว์รูมของเราอยู่ในบริษัทนะมีเล่มตัวจริงให้ดูทุกคันนะอ่ะหรือปัญหาที่ เอฟ ซี เจออ่ะช่วยกันแชร์ได้นะไม่ว่า เอฟ ซี เจอปัญหาแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมนะเจอแล้วก็ลองคอมเมนต์กันบอกกันได้นะ เอฟ ซี นะ
ถูก